สูตร 2 ตัวบน รัฐบาลไทย วันที่ 1 มีนาคม 2568 ฝากกดไลค์ ฝากแชร์ เป็นกำลังใจนะครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้มาดูการคำนวณตัวเลข 2 ตัวบน เลขรัฐบาลไทยนะครับสำหรับสูตรที่แอดมินเตรียมมาในการคำนวณครั้งนี้นะครับ จะมีทั้งหมด 2 สูตร มาดูกันที่สูตรแรกก่อนนะครับ สถิติสูตรนี้นะครับ 5 งวดต่อเนื่อง เริ่มจากงวดแรกเลข 5 เลข 6 และเลข 7 ผลออก 63 เข้าในเลข 6 ต่อมา เข้าในเลข 9 และเลข 0 ต่อมานะครับ เข้าในเลข 7 แอดมินจะคำนวณให้ดูในงวดนี้นะครับ ใช้ข้อมูลของเลข 3 ตัวบนนะครับหลักการคำนวณใช้หลักร้อยบวกกัน 2 ครั้ง บวกหลักสิบ 2 ครั้ง และบวก 1 คงที่นะครับ ได้ 7 บวก 7 บวก 7 บวก 7 และบวก 1 คงที่ ผลบวก เท่ากับ 29 เอาตัวเลขท้ายสุดของผลบวกนะครับในเลข 9 จากนั้นบวกเพิ่ม 1 แต้มนะครับ จะได้ 10 ในเลข 0 บวก 1 แต้มได้ 1 ในเลข 9 เลข 0 และเลข 1 นะครับ ผลออก 00 เข้าในเลข 0 เมื่อต่อมาคำนวณให้ดูนะครับ ได้ 7 บวก 7 บวก 0 บวก 0 และบวก 1 คงที่ ผลบวกเท่ากับ 15 ในเลข 5 เลข 6 และเลข 7 นะครับ ผลออก 77 เข้าในเลข 7 ต่อไปแอดมินคำนวณในงวด 1 มีนาคมให้ดูนะครับ ได้ 3 บวก 3 บวก 7 บวก 7 และบวก 1 คงที่ ผลบวกเท่ากับ 21 ในเลข 1 เลข 2 และเลข 3 นะครับ รอผลวันที่ 1 มีนาคม 2568 นะครับสำหรับ ตัวเลขสูตรที่ 1 ได้เลข 1 เลข 2 และเลข 3 นะครับ ต่อมา จะเป็นสูตรที่ 2 สถิติ 5 งวดต่อเนื่อง เริ่มจากงวดแรกในเลข 3 เลข 4 และเลข 5 ออก 63 เข้าในเลข 3 ต่อมา เข้าในเลข 9 ต่อมา เข้าในเลข 7 และเลข 9 นะครับแอดมินจะคำนวณให้ดูในงวดนี้นะครับ ในสูตรนี้จะใช้ข้อมูลของเลข 3 ตัวบนและ 2 ตัวล่างนะครับหลักการคำนวณใช้ 10 บนบวก 10 ล่าง 2 ครั้ง และบวก 7 ของที่นะครับ ได้ 7 บวก 2 บวก 2 และบวก 7 ของที่ ผลบวกเท่ากับ 18 ได้เลข 8 บวก 1 แต้ม ได้ 9 บวก 1 แต้ม ได้ 10 ได้เลข 0 ได้เลข 8 เลข 9 และเลข 0 นะครับ ผลออกเข้าในเลข 0 เมื่อต่อมาแอดมินคำนวณให้ดูนะครับ ได้ 0 บวก 5 บวก 5 และบวก 7 ของที่ ผลบวกเท่ากับ 17 ได้เลข 7 เลข 8 และเลข 9 นะครับ ผลออก 77 เข้าในเลข 7 ต่อมาแอดมินคำนวณให้ดูในงวด 1 มีนานะครับ ได้ 7 บวก 5 บวก 5 และบวก 7 ของที่ ผลบวกเท่ากับ 24 ได้เลข 4 เลข 5 และเลข 6 นะครับ รอผล 1 มีนาคม 2568 นะครับ สำหรับสูตรที่ 2 ได้เลข 4 เลข 5 และเลข 6 นะครับ และตัวเลขสรุปในวันนี้นะครับ เลขเด่นบนแอดมินให้เลข 3 นะครับ ตัวเลขจากสูตรที่ 1นำมาชนกับสูตรที่ 2 จะได้เลขดังนี้นะครับ 14 15 16 24 25 26 34 35 และ 36 นะครับ เลขเด่นเลข 3 จะได้ 34 35 และ 36 นะครับ รอผลวันที่ 1 มีนาคม 2568 นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์ ฝากแชร์ เป็นกำลังใจให้แอดมินนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ